ทองคำจะลงกี่โมงนะครับ อันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องทองคำเนาะเพื่อนๆก็ลงทุนในหุ้นอเมริกากันอยู่แล้วนะแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ค่อยแคร์ทองคำนะครับแต่ผมอยากจะกระซิบบอกแล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสแตะ150,000นะไม่รู้ภายในกี่ปีนะครับผมทำนายได้เหมือนหมอคนอื่นแหละนะครับก็มาฟังกันนะครับก่อนอื่นผมมีพอร์ตลงทุน 10,000 เหรียญนะ 10,000 กว่าเหรียญละนะครับมาแชร์มุมมองให้กับเพื่อนๆนะครับใครฟังจนจบครับขอให้ทุกคนพอร์ตโตด้วยกันครับคือไอ้ทองคำตอนนี้มันหลังยุค 2,000 นะครับ 2,000 อะไร 2,000 US นะทองคำเนี่ยมันจะมีช่วงก่อนนะครับ 2,000 แต่ตอนนี้ทองคำมันอยู่หลังยุค 2,000 แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันบ้าบอขึ้นไป 4,000 นะครับ แต่แล้วก็คุณพี่ก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมมึงเพิ่งมาทำคลิปนะครับเอาจริงๆเนี่ย คือมีผมเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะครับแต่พอดีว่าเป็นพอร์ตอันเป็นการลงทุนหุ้นเนาะไม่ค่อยมีใครฟังนะครับก็คือว่า เหตุผลที่ทองคำเนี่ยทำไมมันขึ้นบ้าบออย่างนี้นะครับ คนที่เขาเทรด forex เขารู้กันทุกคนครับคนที่เขาเทรดทอง forex เทรดทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ในตลาดเนี่ยเขาจะรู้กันหมดนะครับว่าทองคำเนี่ยเหตุผลที่มันขึ้นนะครับเพราะเรื่อง พิมพ์เงินนะครับเรื่องพิมพ์เงินอ้าวแล้วก็ปกติไหม เรื่องพิมพ์เงินนะครับ แล้วทำไมมันต้องขึ้นนะครับพอเรื่องเกิดเรื่องพิมพ์เงินขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่อง money supply money supply ก็อย่างเช่นเรื่องที่เรามีเงินอยู่ในบัญชีใช่ไหมธนาคารก็เอาเงินเราไปปล่อยกู้นะครับมันจะทำให้เงินในระบบมันมากขึ้น2เท่า3เท่าอันนั้นเรื่อง money supply เนาะแล้วก็เรื่องการพิมพ์เงินนะครับ วันนี้จะมาพูดสั้นๆเลยนะครับ ทำไมถึงผมกล้าพูดว่าทองจะขึ้นไปถึง150,000นะครับ ภายในระยะเวลากี่ปีผมไม่รู้นะ แต่มันขึ้นไปอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมจะบอกให้นะครับ เหตุผลที่ราคาทองคำมันขึ้นนะครับคือเรื่องเดียว ดอกเบี้ย เรื่องนี้เรื่องเดียวคือเรื่องดอกเบี้ยครับไอ้เรื่องที่คนอื่นบอกว่าเฮ้ยพอเกิดสงครามทองขึ้นสงครามทองขึ้น คือไอ้เรื่องสงครามอ่ะมันเป็นปัจจัยภายนอกครับแต่เรื่องหลักๆคือเรื่องดอกเบี้ยพอเกิดสงครามขึ้นคนก็กังวลเรื่องดอกเบี้ยกลัวเรื่องกังวลเรื่องเศรษฐกิจถูกไหม อ่ะแต่เหตุผลหลักๆคือเรื่องดอกเบี้ยครับ เอาล่าสุดเกิดอะไรขึ้นนะครับล่าสุดข่าวเมื่อคืนเลยที่ทำให้ตลาดหุ้น all time high ดัชนีทุกดัชนีแม่งพุ่ง all time high กันหมดแล้วนะครับคือข่าวของ CPI ไอ้ข่าว CPI เนี่ยมันบ่งบอกอะไรนะครับเมื่อคืนมันบ่งบอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยมันมีอัตราลดลงนะ เงินเฟ้อมีอัตราลดลงครับ ตลาดหุ้นเลยขึ้น เอาแล้วทำไมทองมันกลับมาขึ้นได้ ทองจากราคา 4,000 กว่าเหรียญใช่ไหมตกไป 4,300 ใช่ไหมแต่ตกลงไปถึง 4,000 นะครับแล้วก็ชักกลับขึ้นไป 4,100 ละ แล้วทำไมทองคำมันเด้งขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ผมจะบอกให้เฟดนะครับ พอบอกว่าเรื่องเงินเฟ้อลดลงใช่ไหมเฟดก็เลยต้องลดดอกนะครับ อันนี้แบบคลิปนี้ไม่ค่อยสาระเท่าไหร่นะคลิปนี้จะคุยแบบบ้านๆเลยนะครับ คุยแบบด้นสดเลย นะครับเฟดเนี่ย จะลดดอก นะครับอ่ะ เฟดจะลดดอก พอ CPI บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันน้อยลงใช่ไหมเฟดก็ต้องลดดอกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับเศรษฐกิจจะได้ดีไง อ่ะแต่ทางกลับกันนะครับ พอคุณพี่ลดดอก คุณพี่มีข่าวว่าจะลดดอกเนี่ยนะครับหรือคาดการณ์ว่าจะลดดอก มันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำ มันก็เป็นความกังวลของเรื่องเฮ้ยถ้ามึงลดดอกนะมันจะมีสองแง่สามง่ามถูกไหมถ้ามึงลดดอกนะ งั้นเศรษฐกิจมันก็กลับมาดีพอเศรษฐกิจกลับมาดีใช่ไหม ก็เรื่อง money supply ที่ผมลบไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับคนก็จะกู้เงินเยอะขึ้น เพราะคนกู้เงินเยอะขึ้นเงินในระบบมันก็เยอะขึ้นใช่ไหม พอเงินในระบบเยอะขึ้น สถาบันการเงินต่างๆเขาก็ต้องมาซื้อทองคำนะครับทั่วโลกก็ต้องเก็บตุนทองคำกันเพิ่มขึ้น มันเป็นปัจจัยแบบนี้แหละครับก็เลยทำให้ทองมันขึ้นไง นี่คือเหตุผลโง่ๆง่ายๆง่ายๆเลยนะครับก็คือว่า ถ้าต่อให้เฟดจะบอกว่าเฮ้ยเงินมันเฟ้อน้อยนะครับจะลดดอก ไงทองก็ขึ้นครับ ยังไงทองก็ขึ้นอันนี้คือคนเทรด Forex เขารู้กันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่า ข่าว CPI ออกมาว่าเงินเฟ้อมันสูงล่ะ ไม่ต้องข่าว CPI หรอกข่าว Non Farm Payroll PMI ข่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันบ่งบอกว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับ เฟดก็จะนะครับจะไม่ลดดอกนะครับ ถูกไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทองคำครับอ้าวไม่ลดดอกแปลว่าอะไรแล้วไม่ถ้าไม่ลดดอกแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะสิเศรษฐกิจไม่ดีงั้นซื้อทองไว้ดีกว่านะครับ ทองก็ขึ้นไง นะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมจะบอกให้ว่าตอนนี้ทองคำเราอยู่ในยุคที่แบบว่า ต่อให้เฟดจะลดดอกหรือไม่ลดดอกนะครับทองมันก็ขึ้นอยู่ดี นะครับเหตุผลก็คือเรื่องของที่ผมลบไปเมื่อกี้เนี่ย เรื่อง money supply นะครับแล้วก็บวกเรื่องเฟดพิมพ์เงิน คือยังไงเฟดก็ต้องพิมพ์เงินนะครับ พอเฟดพิมพ์เงินใช่ไหมเงินในระบบมีเยอะขึ้นอ่ะเงินในระบบมีเยอะขึ้นใช่ไหม ก็ทำให้เงินมันอยู่ในบัญชีกระเป๋าของทุกคนใช่ไหมพอเงินในบัญชีกระเป๋าทุกคนมันเยอะขึ้นนะครับธนาคารก็เอาเงินไปปล่อยกู้ธนาคารเอาเงินไปปล่อยกู้ กู้ให้ใครครับกู้ให้กับบริษัทต่างๆอย่างบอทคอมอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างพวกบริษัทใหญ่ๆพอเอาเงินไปฟับ ก็เอาไปซื้อกิจการเอาไปทำนั่นทำนี่นะครับเงินก็กลับมาไหลสู่ระบบเศรษฐกิจอีกครั้งนึงสู่กระเป๋าประชาชนอีกครั้งนึง เงินบางส่วนก็ไหลเข้าสู่ธนาคารนะครับธนาคารก็ต้องประกันความเสี่ยงนะครับก็ต้องซื้อทองคำเพิ่ม นะครับมันก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมถึงไม่บอกว่าทองยุคนี้ยังไงทองมันก็ขึ้น นะครับยังไงมันขึ้นไปถึง 150,000 ครับผมมาพูดมาตั้งนานแล้วนะครับพูดมาตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำช่อง TikTok หรือว่าช่อง YouTube นะครับผมก็บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวทองมันขึ้นไปอีกนะครับเพราะตั้งแต่ปี ตั้งแต่ 30,000 แล้วที่ผมบอกว่าเดี๋ยวทองมันก็ขึ้นไปอีกนะครับพอมาปี 2022 อ่ะทองก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะครับพอ 40,000 เพื่อนๆบอกทองแพงไปขาย ผมก็เตือนเพื่อนๆหลายคนว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทองไปขายเลยนะครับรู้ว่ามีปัญหาชีวิตหรืออะไรเงี้ยก็พยายามแก้ไปเพราะสุดท้ายทองมันต้องขึ้นไปอีกอ่ะพอทอง 50,000 ปุ๊บ 55,000 แล้วมันก็ย่อลงผมก็บอกเพื่อนๆว่าเอ้ยทองเนี่ยตอนนี้น่าเก็บนะน่าซื้อนะครับผมก็บอกแฟนผมบอกใครบอกใครนะครับตอนนี้ทองก็ 68,000 นะครับเนี่ยมันก็ขึ้นไปอีกนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับเพราะว่าเรื่องเนี้ยนะครับคนเทรด forex เขารู้นะครับคนเทรด forex เขาก็จะรู้กันแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ธนาคารระดับโลกเขาก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับธนาคารทั่วโลกเขาก็คิดแบบเดียวกันครับก็ มันก็คิดแบบเดียวกันเพราะเรื่องของเฟดนะครับแล้วก็ money supply ยังไงทองก็ต้องขึ้นดังนั้นเขาก็ต้องเก็บทองเสมอคุณพี่ไปหาดูกราฟในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับว่าการสะสมทองคำในประเทศต่างๆเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องด้วยเรื่องของแบบ ปิโตรดอลลาร์ใช่ไหม การจะใช้ดอลลาร์ยกเลิกดอลลาร์ผูกกับน้ำมันบ้างหรือว่ากลุ่มบริกส์บ้างหรือว่ากลุ่มบริกส์แล้วก็มีการสะสมทองคำหรือแลกเงินต่างๆเพื่อจะมาพิมพ์เงินบ้างในอนาคตอะไรเงี้ยตอนนี้โลกมันแบบมันเป็นแบบนี้นะครับโลกของหลังทองคำ 2,000 เหรียญเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยทองคำมัน over value ไหมมัน over value อยู่แล้วครับมัน over value เหมือนกับตลาดหุ้นเลยนะครับมันก็ over value ที่ราคา2เท่าใช่ไหมเพราะถ้าเกิดไปที่ทองที่เหมือง อ่ะไปขุดเหมืองค่าใช้จ่ายมันก็อยู่ระดับนึงอยู่แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยสมมุติว่า จริงๆทองเขาขายที่ 2,000 เหรียญตอนนี้มันเขาขายที่ 4,000 เหรียญมันก็ over value อยู่แล้วนะครับ แต่นี้คล้ายๆหลายคนฟังถึงมาถึงตรงนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยทิศ ทองก็ต้องลงบ้างดิ ทองมันไม่ลงกันเหรอวะนะครับ สิ่งที่ผมสังเกตทองหลังยุค 2000 นะมันจะลง 10% ตอนนี้ 10% ยังครับลงจาก 40,000 ไอ้ 4,300 ลงมาถึง 4,000 แล้วก็ชักกลับนะครับเห็นไหมมันลงเกือบประมาณ 10% ถูกไหม คือทองหลังยุค 2000 เนี่ยมันจะลงประมาณ 10% นะครับ ถ้าเราจะคาดหวังว่า อยากเห็นทองลง 30% 50% นะครับเหมือนยุคตอนเศรษฐกิจดีๆหลังปี 2012 หรือตอนเศรษฐกิจดีๆหลังปี หลังตอนต้มยำกุ้งอ่ะปี 2545 อะไรเงี้ย ถ้าอยากจะให้ทองลงแบบนั้นนะครับมีเรื่องเดียวนะครับเรื่องเดียวก็คือว่าเศรษฐกิจต้องดี โดยภายใต้ กฎคำว่าเฟดห้ามพิมพ์เงิน นะครับทองถึงจะลงได้ ก็คือเป็นการ QT มันจะมี QE นะครับคือเฟดพิมพ์เงิน แล้วก็มี QT ที่เฟด พยายามลดเงินในระบบนะครับการที่ทองคำมันจะลงได้นะครับเฟดต้อง QT นะครับ เฟดต้อง QT แต่ว่าเมื่อไหร่อ่ะ ดูคิดดูนะปี 2020 นะครับไบเดน เกิดว่าเกิดโควิดไบเดน พิมพ์เงิน ไม่ได้พิมพ์เงินตรงๆนะคือแบบให้เฟดพิมพ์เงินให้โยนให้ตัวเอง ก็บอกว่าตัวเองเป็นหนี้เพื่อเอาเงินไปซื้อไฟเซอร์ ไปซื้อยาไฟเซอร์แจกทั่วโลกนะครับเพื่อว่าไม่อยากให้เศรษฐกิจมันแย่นะครับถ้าเศรษฐกิจระดับโลกมันแย่อเมริกาตายก่อนเลยครับดังนั้นก็ต้องแจกวัคซีนให้ทั่วโลกเนี่ยเศรษฐกิจไม่แย่นะครับตัวเองจะได้ดีนะครับล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับพ่อใหญ่ทรัมป์ครับพ่อใหญ่ทรัมป์ก็ร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill ถูกไหมแล้วก็เกิดรัฐบาล shutdown ที่ว่าเจรจากันไม่ลงตัวว่าจะเอางบประมาณเนี่ยโยกไปช่วยประชาชนของตัวเองฝั่งไหนดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเขาบอกว่าตัวเองเป็นหนี้ขึ้นเพิ่ม1ล้านล้านเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้คำว่าเป็นหนี้นะครับให้จำไว้เลยนะครับคำว่าเป็นหนี้เนี่ยหมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยกู้เงินจากเฟดนะครับ อ่ะรัฐบาลกับเฟดนี่คนละคนคนละคนคนละคนคนละหน่วยงานนะรัฐคือประเทศอเมริกาเนี่ยมี3ตุลาการนะ มีเฟดนะครับ มีรัฐบาล แล้วก็มีศาลนะครับ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยไปกู้เงินเฟดนะครับเฟดก็ให้เงินมานะครับเฟดก็ได้บอนด์พันธบัตรรัฐบาลไปนะครับ แค่นี้เลย รัฐบาลก็เอาเงินที่เฟดพิมพ์ให้ดื้อๆไปเนี่ย นะครับมาทำ One Big Beautiful Bill แล้วจะไปเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับมันก็เหมือนปี 2022 แหละครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่ไบเดนเนี่ย พิมพ์เงินมาแจกวัคซีนให้คนทั่วโลก ก็เกิดเรื่อง Money Supply เงินมันเฟ้อขึ้นเงินมันเยอะขึ้นพอเงินมันเยอะขึ้นทองมันก็ต้องขึ้นถูกไหมตอนนี้ One Big Beautiful Bill ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะทรัมป์พ่อใหญ่ทรัมป์กำลังร่างกฎหมายถ้ากฎหมายสำเร็จแล้วเงินเข้าสู่ระบบแล้วคุณพี่รอนะปี 2026 ปี 2027 พี่อาจจะให้ได้เห็นทอง ขึ้นไปแตะ 80,000 90,000 100,000 นะครับ ก็ประมาณนี้มาเล่าสู่กันฟังอันนี้ก็ไม่ได้แบบ ทำห่อข้ออะไรมากที่จะมา1 2 3 4ไล่เรียงอะไรนะครับก็นี่คือเล่าอยากจะเล่าสู่กันฟังในแบบฉบับของเพื่อนสู่เพื่อนรุ่นน้องเล่าสู่รุ่นพี่ฟังนะครับหรือรุ่นพี่เล่าสู่รุ่นน้องฟังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าไปเชื่อผมเยอะนะครับคือผมเป็นใครหน้าไหนก็ไม่รู้ นะครับแต่ ไม่ว่าธนาคารไหนบนโลกนะครับก็จะบอกเสมอว่านะครับทองคำเนี่ยนะครับลบก่อน เขาบอกว่าควรถือทองคำ 10% ของพอร์ตนะครับ เนี่ยคือทองคำนะครับไม่ว่าคุณพี่จะมีเงินกี่ล้านนะครับกี่แสนกี่พันบาทกี่หมื่นผมไม่รู้นะทองคำพี่ต้องมี 10% ของพอร์ตยุคนี้ซื้อง่ายซื้อทองในกระดาษซื้อในดามซื้อในไหนก็ได้นะครับคือต้อง 10% แล้วทำไมต้อง 10% ล่ะ เพราะว่าสถาบันการเงินเขาก็บอกไว้ว่าเนี่ยมันคือการประกันความเสี่ยง นะครับ ประกันความเสี่ยงเรื่องอะไร ถ้าเกิดบนโลกใบนี้เกิดสงครามโลกขึ้นมาล่ะนะครับ สงครามโลกเราไม่เห็นเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมน่าจะโจมตีเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาล่ะ ถ้าเกิดมันเกิดล่ะ เพราะตลอดระยะเวลา 10,000 ปีของมนุษย์เราเนี่ยมันต้องรบกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องรบกันรบกันรบกันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เราไม่เห็นสงครามใหญ่ ๆ มานานมากแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องประกันความเสี่ยง 10%ของเงินนะครับตัดไว้ในทองคำที่เหลือก็ไปลงทุนอะไรก็ได้ อสังหาริมทรัพย์ลงทุนทองลงทุนตลาดหุ้น จะหุ้นไหนก็แล้วแต่แล้วแต่คุณพี่เลย แต่ทองต้องมี 10%อ่ะทำไมต้องมี 10%อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเกิดสงครามใช่ไหมไอ้ทอง 10%ของพี่เนี่ย มันจะเด้ง 4-5 เท่าเลยนะ มันไม่เกินจริงนะ ถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมานะ คุณพี่ไปดูคือกราฟอะกราฟมันดูไม่ได้ไง กราฟมันดูได้ถึงปี 1971 นะครับ กราฟทองคำมันดูได้ปี 1971 ไปดู 1971 ก็ได้ตอนเกิดสงครามเวียดนามอ่ะ มันเด้งแบบบ้าบอมากนะครับ ดังนั้นเราควรถือ 10%ของพอร์ต สมมุติว่าคุณพี่ถือหุ้นอยู่อีก70%ของพอร์ตใช่ไหม แล้วหุ้นมันลงอ่ะนะครับ ไอ้เงินตรงเนี้ยของพี่จะเหลือ 35%ถูกไหม สมมุติว่ามันติดลบ 50% อ่ะ เงินพี่จะเหลือแค่ 35% นะครับ จาก 70%ของเงินพี่นะจะเหลือ 35%ถ้ามันติดลบ 50% แต่ไอ้ทองคำพี่มันจะเด้ง 4-5 เท่า เท่ากับว่าอะไร เท่ากับทองคำพี่ก็จะกลายเป็นแบบ 50% ของพอร์ตนะครับ เท่ากับว่าโดยรวมแล้วพอร์ตพี่ติดลบอยู่แค่ 15% ถูกไหมอันนี้คือตามทฤษฎีนะ แต่ยังไงเนี่ยทองคำพี่ต้องมีนะครับยังไงทองคำพี่ต้องมี ไม่ว่าธนาคารไหนก็เขาพูดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมเยอะนะครับ แต่ว่าในวันที่มันย่ำแย่จริงๆนะครับ คุณพี่จะคิดถึงคำผมว่าทองคำต้องมี 10% โอเค ก็ถ่ายวีพีเตอร์ครับขอโทษพอร์ตโตนะ สวัสดีครับ